บทที่เก้า เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธคือการไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เพื่อเป็นการพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงเพราะพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่าการเกิดเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ หากไม่มีการเกิดก็จะไม่มีทุกข์ พระองค์ได้พยายามศึกษาค้นคว้าอยู่ถึงหกปี ถึงพบว่าการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หรือที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารนี้ได้ ต้องชำระจิตให้ขาวรอบหรือบริสุทธิ์จากกิเลสตัณหาทั้งปวง กิเลสตัณหาต่างๆเปรียบเสมือนเชื้อไฟ ตราบใดที่ยังมีเชื้อไฟอยู่ไฟก็ยังลุกไหม้ เมื่อใดที่เชื้อไฟหมดไฟจะดับเพราะไม่มีอะไรจะให้ลุกไหม้ จิตมนุษย์ทั้งหลายจะหลงติดอยู่กับราคะความยินดีพออกพอใจความรักอกอยากได้โน่นอยากมีนี่ความโกรธความพยาบาท ตลอดจนความหลงติดยึดว่านี่เป็นตัวเรานั่นก็เป็นของเรา และหลงคิดว่าชีวิตนี้น่าสนุกสนาน หลงคิดว่ายังจะมีชีวิตอยู่อีกนานและอยากใช้ชีวิตนี้ให้คุ้ม กราบไหว้พระทีไรก็อธิษฐานว่าเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้สิ่งต่างๆที่ไม่มีโอกาสได้ในชาตินี้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นเชื้ออย่างดีให้ไฟลุกอยู่ตลอดเวลา ตายไปกี่ภพกี่ชาติก็ยังอยากจะกลับมาเกิดอีก เพราะถูกกิเลสตัณหาเอาความสุขเล็กๆน้อยๆที่เคยได้รับนั้นมาล่อ หลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านค้นคว้าอยู่หกปีท่านทรงรู้เท่าทันกิเลส และสามารถขจัดกิเลสตัณหาน้อยใหญ่ออกจากจิตให้หมดสิ้นที่ท่านตรัสว่าวิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคา ซึ่งแปลว่าจิตที่ถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป ได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่านิพพาน หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ดีหากเราท่านคิดว่า ตัวเองยังห่างไกลจากเป้าหมายสูงสุดนั้นก็ใช่ว่าจะหมดหวังในชีวิตนี้เสียเลยอย่างน้อยที่สุด เราสามารถใช้โอกาสทองที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ แผ้วถางทางเดินของเราไว้เพื่อปูทางไว้สำหรับชาติต่อๆไป ด้วยการพาตัวเองเดินเข้ามาสู่เส้นทางของพระนิพพาน คือทำตัวของเราให้เป็นหนึ่งในแปดบุรุษซึ่งประกอบด้วยคู่แห่งบุรุษสี่คู่นั่นเอง บทที่สิบ สี่คู่แปดบุรุษ การที่เราเกิดสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกต้องแล้วว่า เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชาวพุทธที่จะต้องศึกษาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อไม่ให้เสียโอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์เสียโอกาสที่ได้เป็นชาวพุทธ และท่านก็ได้พยายามทำทุกอย่างที่ท่านคิดว่าสมควรจะทำไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์เจริญภาวนา แต่ทำไมถึงได้ดูถูกตัวเองว่าไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ในชาตินี้ แต่ละวันได้แต่ปฏิบัติธรรมไปตามเรื่องโดยไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัด เปรียบกับการทำงานในทางโลกหากท่านใดขาดเป้าหมายในการดำรงชีวิต ได้แต่ใช้ชีวิตไปวันหนึ่งวันหนึ่งตามประสา แม้ว่าจะไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครก็ตามแต่ก็นับว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายที่จะทำให้ผู้นั้นเป็นคนที่ไม่มีอนาคตแต่อย่างใด ใช้ชีวิตเหมือนกับเรือที่ขาดหางเสือ ลอยไปตามกระแสน้ำตาม การบรรลุธรรมนั้นมีอยู่สี่ระดับ คือโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และอรหันต์ ตามตำราที่อบรมสั่งสอนกันมาก็ว่าหากท่านใดบรรลุโสดาบันแล้ว เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็จะสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรลุอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานได้ หากบรรลุขั้นสกิทาคามีก็จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว แต่ถ้าบรรลุธรรมขั้นอนาคามีเมื่อตายจากความเป็นมนุษย์ในชาตินี้ก็จะไปเกิดเป็นพรหมอยู่ชั้นสุทธาวาส รอเวลาที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ที่นั่น การที่จะบรรลุธรรมในแต่ละขั้นนั้นจะต้องปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม ตามเหตุตามปัจจัยที่จะทำให้บรรลุธรรมแต่ละขั้น ซึ่งท่านได้แบ่งออกเป็นสี่คู่นั่นคือคู่ที่หนึ่งโสดาปัตติมรรคกับโสดาปัตติผล คู่ที่สอง สกทาคามิมรรคกับสกทาคามิผลหรือสกิทาคามิมรรคกับสกิทาคามิผล คู่ที่สามอนาคามิมรรคกับอนาคามิผล คู่ที่สี่ อรหัตตมรรคกับอรหัตตผล การบรรลุธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องของอภินิหารหรือการสวดมนต์อ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเรื่องที่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือเราต้องปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม ขั้นแรก เราจะต้องทำตัวของเราให้เป็นโสดาปัตติมรรค คือเข้ามาอยู่ในเส้นทางหรือมรรคอันจะนำไปสู่ความเป็นพระโสดาบัน ปฏิบัติตามข้อธรรมที่จะก่อให้เกิดเป็นโสดาปัตติผล คือผลอันพระโสดาบันพึงได้รับ หรือพูดง่ายๆก็คือบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนั่นเอง เนื่องจากหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าโสดาบันนั้นแค่เอื้อม ผู้เขียนจึงจะกล่าวถึงคู่แห่งบุรุษคู่แรกเท่านั้น เพราะผู้เขียนมั่นใจว่า หากเรามีความเห็นที่ถูกต้อง คือสัมมาทิฏฐิ มีความดำริหรือความคิดที่ชอบ คือรู้จักคิด รู้จักใช้สติปัญญา คือสัมมาสังกัปโป และมีความเพียรที่ชอบ คือเพียรทำในสิ่งที่จะนำเราไปสู่การบรรลุโสดาบัน คือมีสัมมาวายาโม และมีความมุ่งมั่นหรือมีสมาธิตั้งใจมั่น คือมีสัมมาสมาธิแล้วไซ โสดาบันนั้นก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้น บทที่สิบเอ็ด โสดาปัตติมรรค เส้นทางที่จะไปสู่พระนิพพานที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ให้ คือจะต้องไปตามทางอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยมรรคหรือมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางสำหรับพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี จนถึงพระอรหันต์ ใครจะเดินทางไปถึงตรงไหน และใช้เวลานานเท่าไหร่ สุดแต่ว่าใครจะวางแผนชีวิตได้ถูกต้องเพียงใด คือวางแผนเป็นแค่ไหน และสั่งสมบารมีธรรมมามากน้อยแค่ไหน ข้อสำคัญก็คือ เอามาต่อยอดถูกไหมในชาตินี้ หากต่อได้ถูก การปฏิบัติธรรมก็ก้าวหน้าไปดี หากต่อไม่ถูกก็ต้องมานั่งนับหนึ่งกันใหม่ หลวงพ่อทูลท่านบอกว่า นักปฏิบัติธรรมต้องทำให้เป็นเจ็ดอย่างคือ สังเกตให้เป็น คิดให้เป็น พูดให้เป็น ทำให้เป็น วางแผนให้เป็น เป็น ตอบให้เป็น ในฐานะที่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ชาตินี้ขอบรรลุโสดาบันให้ได้ เราต้องวางแผนให้เป็น ว่าเราจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ก่อนอื่น เราต้องมาทำความรู้จักกับพระโสดาบันก่อนว่าหน้าตาท่านเป็นอย่างไร เราจะได้หาทางทำศัลยกรรมตกแต่งให้เรามีหน้าตาที่เหมือนท่านให้ได้ ผู้บรรลุธรรมขั้นโสดาบันแบ่งออกเป็นสามพวกด้วยกันคือ สัตตคตุปรมะโสดาบัน คือผู้ที่ยังต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกไม่เกินเจ็ดชาติ ในชาติใดชาติหนึ่งนั้นจะสามารถปฏิบัติธรรมจนหลุดพ้นบรรลุอรหัตเข้าสู่พระนิพพานได้ สอง โกลังโกละโสดาบัน คือผู้ที่ยังต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เพื่อว่าชาติใดชาติหนึ่งในสามชาติข้างหน้า จะสามารถบรรลุอรหัตเข้าสู่พระนิพพานได้ สาม เอกพีชีโสดาบัน คือผู้ที่ยังต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นชาติสุดท้าย เพื่อจะมาบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ เราจะพบว่ามีเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง ที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางคือพระนิพพานได้ โดยไม่ต้องไปในเส้นทางที่ไต่เต้าเป็นบุรุษอีกสองคู่ คือคู่สกิทาคามีกับคู่อนาคามีก็ได้ โดยเป็นเพียงคู่ที่หนึ่งคือโสดาปัตติมรรค แต่พยายามปฏิบัติอย่างสุดความสามารถ เพื่อจะให้ได้โสดาปัตติผลขั้นสูงสุด คือเอกพีชีโสดาบัน ซึ่งจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพียงชาติเดียวก็จะบรรลุอรหัตผล คิดแล้วดีกว่าเป็นพระอนาคามีด้วยซ้ำ เพราะไม่ต้องใช้เวลารอที่จะบรรลุอรหัตในสภาพของพรหม ซึ่งเชื่อว่าจะต้องใช้เวลานานมาก สู้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกที ซึ่งจะมีอายุขัยไม่ถึงร้อยปี ในชาตินั้นก็จบสิ้นภาระต่างๆแล้ว นอกเหนือจากพระโสดาบันทั้งสามพวกที่กล่าวมาแล้วนี้ มีท่านผู้รู้บางท่านกล่าวไว้ว่า ยังมีโสดาบันอีกพวกหนึ่ง เรียกว่าวัตตาภิรตะโสดาบัน วงเล็บ หากมีพระโสดาบันประเภทนี้จริงนะ ปิดวงเล็บ คือผู้ที่สามารถพัฒนาจิตจนถึงระดับที่บรรลุโสดาบันได้แล้ว แต่ยังเพลิดเพลินกับการที่จะเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์บ้าง เทวดาบ้าง พรหมบ้าง แทนที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด และมุ่งหน้าปฏิบัติธรรมให้เข้าสู่พระนิพพานโดยเร็ว อย่างไรก็ตาม ก็จะเกิดไม่เกินเจ็ดชาติก็จะได้เข้าสู่พระนิพพานอยู่ดี พระโสดาบันพวกนี้เป็นพวกที่ถือคติ ตามคติแรกของพระอาจารย์ชาที่ว่า ให้ปฏิบัติธรรมในลักษณะที่รีบแบบช้าๆ คือไม่หลงเพลิดเพลินอยู่ในวัฏสงสาร รีบเข้ามาอยู่ในเส้นทางพระนิพพานแล้ว แต่ไปแบบช้าๆ แต่หากผู้ใดจะทำตามคติที่สองของท่านอาจารย์ที่ว่าให้ช้าแบบรีบๆ ก็คือค่อยเป็นค่อยไปไต่เต้าจากปุถุชนให้เป็นอริยชน ตามบารมีธรรมของเรา จะรีบไปให้สุดกำลัง เพื่อให้ชาติหน้าหรือชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย หากเป็นไปได้ สำหรับพระโสดาบันประเภทที่สี่ พิเศษอันนี้ ขอให้ท่านผู้อ่านยึดคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ในกาลามสูตรคือ อย่าได้เชื่อเพียงสักว่าได้ฟังตามๆกันมา อย่าได้เชื่อเพียงสักว่าอ้างมาจากตำราหรือคัมภีร์ อย่าได้เชื่อเพียงสักว่าผู้พูดเป็นที่น่าเชื่อถือได้ และอย่าได้เชื่อเพียงสักว่าสมณะนั้นเคยเป็นครูของเรา จะมีพระโสดาบันเพศนี้จริงหรือไม่ ขอมอบไว้ให้ท่านผู้อ่านใช้วิจารณญาณของท่านเอง แต่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี ผู้เขียนก็คงจะไม่ขอตามอย่างท่าน ผู้เขียนอยากทำตามคติที่สองของพระอาจารย์ชามากกว่า คือค่อยๆไต่เต้าจากปุถุชนให้เป็นอริยชน และจะรีบไปให้สุดกำลังตามบารมีธรรมของผู้เขียน เมื่อเรารู้จักพระโสดาบันดีแล้ว ก็อยู่ที่เราจะเลือกทำศัลยกรรมตกแต่งว่า อยากให้เราเหมือนพระโสดาบันแบบไหน วางแผนให้ดี แล้วปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับแผนที่วางไว้ด้วยความมุ่งมั่น ส่วนว่าโสดาปัตติผล จะเกิดขึ้นหรือไม่ เกิดเมื่อไหร่ และเกิดในระดับไหน ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว เราจะไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้แล้ว เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย เมื่อเหตุพร้อม ปัจจัยพร้อม ผลก็เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยที่สุด เราได้สร้างเหตุไว้แล้ว ก็นับว่าเราได้ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้ดีที่สุดแล้วในชาตินี้ หลวงพ่อทูลบอกว่า ถ้าเรามีความตั้งใจ ใช้สติปัญญาพิจารณาอยู่ ธรรมที่ควรรู้ในชาตินี้ก็ไม่เหลือวิสัย บทที่สิบสอง โสดาบันแบบแรก เรารู้จักหน้าตาของพระโสดาบันแล้วว่าท่านงามไปสามแบบ เราก็ต้องมาศึกษาว่าแต่ละแบบ ท่านปฏิบัติตนอย่างไร ที่จะทำให้เกิดภูมิธรรมระดับพระโสดาบันแต่ละขั้น เพื่อเราจะได้เลือกปฏิบัติวิหารธรรมตามอย่างท่าน ตามสติกำลังของเรา ตามความมุ่งหมายของเรา สัตตคตุปรมโสดาบัน คือผู้ที่มีปัญญาทางธรรมอย่างน้อย ยังไม่แก่กล้าพอ บารมีธรรมยังอยู่ระดับต้นๆ สามารถเอาชนะกิเลสขั้นหยาบๆ เพียงแค่ไม่ทำบาป คือมีศีลห้า มีคุณธรรมประจำใจ ความโลภ โกรธ หลง อยู่ในระดับเบาบาง แต่ที่สำคัญก็คือสามารถละความเห็นผิดทางใจ คือความยึดติดในตัวเราของเรา คือรู้ว่าเราเพียงแต่มาอาศัยร่างกายนี้ชั่วคราวเท่านั้นเอง ก็ต้องตาย ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง จิตยอมรับในความจริง ใช้ชีวิตอยู่กับสมมุติ แต่ไม่ติดสมมุติ ไม่ทุกข์ ไม่ต้องพลัดพราก นั่นคือละสักกายทิฏฐิได้ ไม่ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย ยึดเป็นแนวทางปฏิบัติที่จะพาไปสู่ทางพ้นทุกข์ด้วยความแน่วแน่มุ่งมั่น ไม่มีวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในมรรคผลนิพพาน ไม่งมงายติดยึดกับข้อวัดที่ไม่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ คือไม่มีศีลปตปรามาส รู้จักรักษาศีลที่มีอยู่ให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความงมงาย กิเลสขั้นกลางๆคือกามราคะยังคงมีอยู่ เพราะยังพอใจที่จะใช้ชีวิตครองเรือน ยังยินดีในความสุขในกามคุณห้ายินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ปฏิฆะคือความหงุดหงิดขัดเคืองก็ยังมีไม่น้อย ยิ่งกิเลสตัณหาขั้นละเอียดขึ้นไปอีกคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาไม่ต้องพูดถึงยังมีอยู่ครบถ้วน ซึ่งไม่ต้องไปกังวล เพราะนั่นเป็นกิจของผู้ที่มุ่งมั่นที่จะเป็นพระอรหันต์ที่จะต้องละสังโยชน์ที่เหลืออีกเจ็ดตัวนี้ จึงยังต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกไม่เกินเจ็ดชาติเพื่อให้มีโอกาสได้ขัดเกลากิเลสตัณหาเหล่านี้ต่อไป จึงจะสามารถบรรลุอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานได้ ผู้เขียนเชื่อว่าสำหรับนักปฏิบัติธรรมที่มีสัมมาทิฏฐิเข้าใจถูกต้องว่าที่พากันมาปฏิบัติธรรมนั้นก็เพื่อให้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นั้น การจะบรรลุโสดาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นจัตตคตุปรมโสดาบันนี้ เป็นเรื่องแค่เอื้อมจริงๆ เพราะเชื่อว่านักปฏิบัติธรรมทุกท่าน ที่มุ่งมั่นมาถึงระดับนี้แล้วนั้น คงสามารถลดละกิเลสขั้นหยาบๆคือหยุดการทำบาปทั้งปวงได้แล้ว มุ่งจะทำสิ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นในช่วงชีวิตที่เหลือนี้ ความโลภขั้นหยาบๆแบบที่ว่าหน้ามืดตามัวไม่คำนึงถึงความไม่ถูกไม่ควรก็คงไม่มีแล้ว อาจมีความโลภอยากร่ำรวยอยากมีนู่นมีนี่บ้างแต่ก็เป็นไปในทางที่สุจริตไม่ได้คดโกงหรือแสวงหาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ก็ไม่ผิดกติกาในการที่จะบรรลุสัตตสัตตคตุปรมัตโสดาบันแต่อย่างใด ความโกรธระดับหยาบๆก็คงเอาออกไปจากใจได้แม้จะโกรธก็คงไม่คิดจะทำร้ายใครให้บาดเจ็บ หรือเดือดร้อนเสียหายแต่อย่างใด ยิ่งถึงขั้นท่านขั้นฆ่ายิ่งไม่มีทาง ความโกรธระดับนี้พระโสดาบันยังมีได้ไม่ต้องตกใจ เหลือกิจที่จะต้องทำก็คือเอาความหลงระดับต้นๆออกไปให้ได้ นั่นคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและสีลัพพตปรามาส นักปฏิบัติที่มีความมุ่งมั่นที่จะได้รู้ธรรมเห็นธรรมนั้นคงไม่มีใครที่จะลังเลสงสัย ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ลังเลสงสัยในเรื่องวัฏสงสารไม่ลังเลสงสัยในกฎแห่งกรรม และไม่ลังเลสงสัยในมรรคผลนิพพานแน่นั่นคือ เรื่องวิจิกิจฉาน่าจะผ่านไปได้ สำหรับเรื่องศิลปตปรามาสนั้นอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะแนวทางปฏิบัติที่ได้รับการอบรมสั่งสอนกันมาในสมัยหลังพุทธกาลนี้ เป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าแนวทางไหนเป็นไปเพื่อความดับทุกข์อย่างแท้จริง เพราะทุกตำราทุกอาจารย์จะบอกว่า แนวทางของตนเป็นแนวทางที่ถูกต้องทั้งนั้น จึงเป็นเรื่องที่แต่ละท่านจะต้องใช้ปัญญาสมาธิิของท่านมองให้ออกว่า แนวทางที่กำลังปฏิบัติอยู่นั้นเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จริงหรือไม่ จากนั้นให้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตำราจากอาจารย์ของท่าน มาโยนิโสมนสิการ พิจารณาไตร่ตรองให้แยบคาย หาเหตุหาผลว่า วัดปฏิบัติที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ น่าจะเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแน่นอน แล้วก็ลงมือปฏิบัติให้จริงจัง ไม่ใช่ลูบๆคลำๆลังเลสงสัย หลวงพ่อบอกว่าหากเราเกิดความสงสัยในข้อปฏิบัติ การที่จะทุ่มเทกำลังความภาคเพียรลงให้เต็มที่ ก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจด้วยตนเอง เป็นลักษณะจดจดจ้องจ้อง คือเกิดความไม่แน่ใจ ไม่มีความจริงจังในการปฏิบัติธรรม เมื่อมีความลังเลสงสัยในข้อวัดปฏิบัติอยู่อย่างนี้ จะมีความล่าช้าในการปฏิบัติจะไปไม่ถึงไหน เมื่อท่านมั่นใจในแนวปฏิบัติแล้ว ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่จะผ่านข้อนี้ไปได้ เรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องยากที่สุดในสามเรื่องนี้ก็คือการละสักกายทิฏฐิ หรือการละความเห็นผิดทางใจที่ไปยึดติดในตัวเราของเรานี่แหละ ทำอย่างไรที่จะให้จิตของเรายอมรับในความจริงว่า ทุกอย่างล้วนเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่มีตัวเราไม่มีของเรา ดังที่กล่าวแล้วข้างต้นว่าระดับของสัตตคตุปรมโสดาบันนั้น ปัญญาทางธรรมยังน้อย ยังไม่แก่กล้าพอ บารมีธรรมยังอยู่ระดับต้นๆ สามารถเอาชนะกิเลสขั้นหยาบๆเท่านั้น จึงไม่ได้หมายความว่าจะสามารถตัดขันธ์ห้าได้เด็ดขาด ยังคงมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่ เพียงแต่ว่าให้ยอมรับว่าวันหนึ่งจะต้องตาย ทุกวันนี้เพียงแต่มาอาศัยร่างนี้อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เมื่อถึงวาระที่จะต้องตาย ก็ให้ตายอย่างมีสติ ไม่กลัวที่จะตาย ไม่ห่วงอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเรา ผู้เขียนเชื่อมั่นว่าการจะบรรลุโสดาบันนั้น จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย เราลองคิดถึงความจริงที่ว่าสมัยเราเด็กๆเรียนอยู่ชั้นประถมหนึ่ง หากจะให้ไปพิสูจน์เรขาคณิตบทที่หนึ่งเราก็คงจะงงเป็นไก่ตาแตก รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากเสียเหลือเกิน แต่หากเราเรียนสูงขึ้นมาถึงชั้นมัธยมและเริ่มเรียนวิชาเรขาคณิต หัดทำความเข้าใจถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่จะให้พิสูจน์บทที่หนึ่งเลยบทไหนที่เรียนไปถึงก็พิสูจน์ได้หมด เช่นกัน ขณะที่เราเพิ่งขึ้นมัธยมต้น แล้วจะให้เราไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็คงเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา แต่เมื่อเรียนจบมัธยมบริบูรณ์การสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถของเรา และเมื่อประกาศผลออกมาว่าสอบเข้าได้เราก็จะไม่พูดสักคำว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นเรื่องยากสำหรับเรา ยิ่งถ้าเราเรียนไปจนถึงปีสี่ปลายปลายปี การจะสอบไล่เพื่อให้เป็นบัณฑิตในสาขาวิชาที่เรียนก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราไม่ใช่หรือ ฉันใดก็ฉันนั้น หากเรายังไม่ได้ทำตัวให้เป็นหนึ่งในแปดบุรุษ การบรรลุโสดาบันย่อมจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมแน่ๆแต่หากเราเข้ามาอยู่ในเส้นทางแห่งพระนิพพานสายนี้แล้ว และนำวิหารธรรมของพระโสดาบันมาปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น โสดาบันนั้นก็แค่เอื้อมไม่ใช่หรือ